สวัสดีครับผมเอสจากซีรีส์เกมนะครับ วันนี้ทำตามสัญญานะ จะพาไปหายานทรงนี้แต่สีขาวนี่เองนะครับ สมมตินี้ปีกแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Galaxy i s e n Time นะครับ เป็นการเสียเวลาใส่พิกัดประตู portal ได้เลยนะครับ ชอบยานทรงประมาณนี้ฮะเท่ดี โอเคลุยเลย มาถึงแล้วนะครับ เห็น communication ตรงนั้นด้วย ซึ่งข้อมูลที่ผมได้มานะครับ พิกัดนะ บวก 46.81 บวก 137.54 เป็นคลาส B นะ แต่ช่องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไร เราสนใจรูปลักษณ์ของน้องสวยมาก โอเค มาดูข้อมูลดาวกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในดาวดวงนี้นะครับ เป็น Dissonance นะ ขอส่องหน่อยสิ ผมชอบส่องดาวนะ <laughs> โอเค ป่ะ เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวขอสแกนกันได้ไหม <laughs> โอเค หน้าตาแปลกๆครับป่ะ ยานเราอยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างหลังเนอะลืมไปเราไม่เอาลำนี้ไปนะ <laughs> อันนั้นเรายังไม่ได้อัพ มันเป็น EP ที่แล้วนะครับ จะแตกต่างกับลำนี้นะ ถึงลำนี้จะเป็นสีขาวก็จริงนะครับ ตายแล้วมี2อัน อันนี้มี safe beacon ผมลองดูแล้วกันนะ ตรงกับประตู portal เลย ลองดูก่อนนะ อันนี้เป็น communication station ที่มี safe beacon นะ ขอดูพิกัดก่อน โอเค ไม่ใช่แน่นอนนะครับ แต่ไม่เป็นไรขอไปดูก่อนนะครับ เผื่อคลาสดีกว่า หรือว่าช่องสวยกว่านั่นเองนะครับ อุ๊ย เจอแล้ว แต่ต้องรีบเคลมนะ ขอส่องก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว NPC มันเอายานเราไป คลาส A เอาอันนี้ก็ได้ <laughs> รีบก่อน เดี๋ยว NPC มันเอายานเราไป เพราะว่ามันมีลานจอดอยู่แถวๆนี้นะครับ โอเค เอาคลาส A เอานี้ก็ได้นะ สวยกว่า <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับ เคลมไปที่เรียบร้อยนะครับ ที่บอกว่าสวยกว่านี่คือช่องสวยกว่า อันนู้นคือช่องมันจะหูห่างกันนะครับ อันนี้สองช่องติดกันละนะ เดี๋ยวเราไปอัพคลาส A อาจจะมีแปะตรงนี้สักอันหนึ่งนะ อันนี้คือลุ้นนะครับ ลุ้นนะ ใครยังชั่วนะครับ เรียบร้อยนะ แล้วก็สำหรับใครที่จะตามหาคลาสที่ดีกว่านี้ก็ในดาวดวงนี้เลยนะครับ อ่ะ ดูเผื่อใครไม่ทันตอนประตู portal ต้องทันสิ มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ อ่ะ พิกัดประตู portal นะครับ พิกัดดาวดวงนี้นะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นของเราแล้ว โอ้โห สีขาวให้ตายเถอะ อ่ะ มาดูรูปลักษณะของยานกันสักนิดนึง โคตรสวยนะฮะ พอมาเห็นสีขาวแล้วก็แบบจึ้งมาก โอ้โห ตายแล้วนะ แน่นอนครับ ผมชอบสีขาวมากๆ แต่ตูดน้องนะครับ มีไฟแค่ดวงเดียวนะครับ จะแตกต่างกับสีเหลืองนะ สีเหลืองจะมีไฟหมด5ดวง นะครับ เดี๋ยวลองขี่ดูสิ กี่ดวง โอเค แค่3นะ แค่3นะครับ แค่3นะ เพราะว่าทางด้านบนไม่มีนะ ไม่เป็นไร ไม่สนใจนะ ผมสนใจแค่ปีกนะ ปีกต้องเท่มากนะครับ สวยมากๆเลย โคตรสวย โอ้โห ตายแล้ว สวยสุดๆนะ คนชอบสีขาวมันก็จะแบบเห็นอย่างนี้คือแบบ โอ้ โดนใจใช่เลย นะ โอเค เราไปที่ Space Station กันครับ ผมขอสแกนนิดนึง ดูซิที่นี่มีวาร์ปไหม โอเค มี teleport นะครับ อ่ะ แล้วก็วาร์ปไปที่ Space Station ได้เลยครับ เอาที่มันสว่างสว่างขาวๆแล้วกันนะอ๋อไม่เป็นไร เอาใกล้ๆแล้วกันครับ จังหวะนี้อะไรก็ได้ใกล้ๆ โอเค ผมมาถึง Space Station ที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปลองอัพคลาสกันดูนะครับ ว่าใช่ไหม โดนไหม อึ๊บ กั้นใจแล้วใสสุด อึ๊บ อาเมน <laughs> เสร็จแล้วเป็นคลาส S นะ <laughs> 1 2 3 ปุ้ย อือฮือ อือฮือ โอ้ยอยู่แอฟริกาเลยฮะ อยู่นู้น <laughs> ไม่เป็นไรนะ คือน้องสวยมาก ไม่เป็นไร คือแค่นี้ก็พอใจนะครับ ถูกใจแล้วนะ อ่ะ มาดูรูปลักษณ์เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในยานนะ จะได้เห็นไฟที่ท้ายด้วย โอเค หน้าตาแบบนี้ อยู่ในสังคมได้ไหม โอ้โห ตายแล้ว พวกคุณเอ้ย บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ แต่ผมมาชอบ แล้วก็ถูกใจมากๆครับ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งหมด 3-4 สีได้บ้างนะ ทรงนี้ที่เก็บไว้นะ โอเค เดี๋ยวเอามาโชว์ก่อน เอามาโชว์ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปตอนที่เราบินขึ้นบินนะ หน้าตาก็จะคล้ายกันแหละ โอเค ลำแรกที่ผมรู้สึกชอบก็น่าจะเป็นสีส้ม อ่ะ สีส้ม สีส้มน่าจะเป็น EP ที่เท่าไหร่ผมลืมนะ อันนี้สีส้ม เสาครบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสี เหลือง โอเค สีเหลือง ก็เสาครบเช่นกันครับ แล้วก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆหมาดๆเลย ก็คือสีขาว นะครับ แต่แบบนี้เลย สวยมากนะเสาครบทั้ง3ลำเลย นะก็พิกัดในช่องได้เลยนะครับในคลิปได้เลยนะดูรูปภาพหน้าปกแล้วก็ตามพิกัดได้เลยนะครับ ไปลองขึ้นบินกันดูนะครับ มันก็สวยเหมือนกันทุกลำอะฮะหน้าตาเหมือนกันปีกเหมือนกันแต่แค่ว่าสีมันต่างกันเท่านั้นเอง นะ ใครที่ชอบเหมือนกันก็อาจจะถูกใจสิ่งนี้ โอเคนะเสร็จแล้วมาถ่ายรูปกัน ดูทางด้านท้ายนะครับ ปีกมันอะปีกมันแบบกับเสาอะไรเงี้ยมันเป็นแฉกๆครับ มันเท่ดี นะเป็นยางสีขาวมีขา ครับเสาครบ ไฟท้ายช่างแม่ง <laughs> นะเป็นขาวดำนะครับสวยสุดๆเลยทีนี้ นะไฟท้ายแค่3ดวงน้อยๆ นะครับแต่สีส้มนี่คือดวงเดียวตรงกลางเลยนะแต่สีเหลืองนี่คือครบ5ดวงเลยนะครับ สำหรับยานทรงแบบนี้นะก็คืออย่าไปสนใจไฟท้ายฮะสนใจแค่ปีก อ่ะดูทางด้านหน้า โอ้โห รอไฟวิ่งมาถ้าเกิดไฟมันวิ่งมานี่พอดีจะสวยนะอันนี้ไฟจะเห็นทางด้านข้าง ส่วนตัวผมมองว่าเหมือนหัวกันดั้มอะ เหมือนส่วนหัวของกันดั้มอะไรเงี้ย โอเค นะครับสวยไหมสวยเนอะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะก็อย่าลืมฝากด้วยนะฝากช่องด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ลงคลิปทุกวันตอน 1 ทุ่มตรงนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ